ให้มันต่ำอ่ะต่ำก็ได้ รอดูก่อนนะครับ ตรงนั้นยังเหมือนเดิม อาจจะ The Boy อ่ะ แค่นี้ก็พอ โรดี้เหรอ น่าจะเป็นชุดเดิมนะครับ เมนู ให้จิมบอดเพลา ซูเล่ยังเล่นดีอยู่นะครับ เราก็ ยังไม่มีช่องให้ ยาเมาลงนะครับ แบ็คขวา เอาประมาณนี้ กันนาโชยังไม่มีที่ให้ลงเลยสุดยอดละ จริงกลางเราเยอะไปเนี่ยเมนู เมาส์ ให้กันนาโช แทนเมาส์ โอเค พร้อม ลุย มาดูกันนะครับว่าเราจะชนะ แมนซิตี้ได้ไหม เราให้ความสำคัญกับเกมในบ้านนะครับ เราอยู่ดีเสียงแหบซะงั้น <coughs> โทษครับ แมนยูเคลียร์เริ่มเกมก่อน ดาวิดลากมา แรดฟอร์ดเปิด ไม่ถึงโอซิมเฮมนะครับ อาคันยีเก็บบอลได้ แมนยูตัดบอลมา เวียดลากขึ้นมา อ้าวเจ็บเองอะไรเนี่ย โอ้ เวียดยังได้อยู่นะครับ แมนซิตี้ทำเกมขึ้นมาดาวิดแต่บอลได้ ลากมาเอง โอ้โห อ้าวเรียบร้อยโอ้โห เนี่ยอาศัยความผิดพลาดของ นักเตะแมนซิตี้นะครับ โอซิมเฮม เป็นคนที่ มีพรสวรรค์ด้านนี้จริงๆครับสกัดออกมา อ๋อซูเล่เรียบร้อยครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับโอซิมเฮมอยู่นำ 1-0 นะครับ แมนซิตี้ทำเกมบุกขึ้นมาคันนี้ฮอยลุนฮารัน เปิดโอ้โห ติดขา น่าจะเป็นสกาวินี่นะบอลออกหลัง ลูกเตะมุม โอ้โห อะไรเนี่ย โอ้ย กลับมาได้เร็วมาก เปิดมาโรดี้มงนะครับ โหเดี๋ยว โหโรดี้ขึ้นสูงมากโห อันนี้ ต้องยอมครับมงสวยจริง แมนยูทำเกมบุกขึ้นมา ซูเล่โอเชล่า โอ้ย ลากบอลไม่ดีนะครับบอลออกข้างลูกทุ่มของแมนซิตี้ โอ้โหแมนซิตี้ กลับมาได้ไวมาก ฮารัน เดี๋ยวนะใจเย็นนะ แมนที่เล่นลูกสูตร ดาวิดเก็บบอลได้สวนกลับ ตูลามวิ่งแซงนะครับแต่บอลไปได้ แมนยูลูกทุ่ม มูซิล่า ดาวิดเปิด เวียด เปิดกลับมาแรดฟอร์ดโอ้โหซูเล่ โอ้ช่วงนี้ฮอตจริงนะครับ โหเล่นอย่างนี้ อย่าเมาโหลงยากเลย เวียดลากเข้ามา ลากเข้ากลางมาให้แรดฟอร์ดจ่ายมาให้ซูเล่โอ้โหเรียบร้อยแมนยูนำ 2-1 ครับ โอ้โหเกมเดือด10 นาทียิงไป3 ลูกแล้ว ซิตี้ทำเกมขึ้นมาโฟเดน อาคันยี่ เบรโด แมนยูตัดบอลได้ มุชิระพิมปง ลากมาเองลากเข้ากลางโอ้ยโดนสกัดมา มันอยู่แต่บันได้สกาวินี่ เปิดให้ซูเล่ จับบอลดี ซูเล่เปิดให้โมซิล่าโมซิล่าลากสุดเส้น กลับที่ฟิมปงเปิดซูเล่ซูเล่ ปัน ดันบล็อกไว้ได้นะครับแรชฟอร์ดเก็บบอลเปิดมา โอ้โห อาคันดี้นะครับมงสกัดออกหลังมาได้เป็นลูกเต็มมุมมันอยู่โอ้โห เกมมัน ดาวิดเปิดเต็มมุม ซูเล่เก็บบอลได้ลากสุดเส้นเปิด ยังมงสกัดมาได้นะครับ ฮาลันทำบอลออกข้างไปลูกทุ่มมันอยู่ ฟิมปงทุ่มมา ชูเล่เปิดโอ้โห ไม่มีใครนะตรงนั้น สั้นคว้างยาวให้ไหมอาคันยี่ ฮารัน มันอยู่แต่บอลไม่ได้มูเซล่าโอ้โดนลุมเปิดมาให้ดาวิดนะครับดาวิดเปิดติดสลับโอซิเมมง ย้อยๆเข้ามือเอเดอร์สันนะครับ เป็นลูกฟรีคิกของ แมนซิตี้ครับมงอีกแล้วโอ้โห เซฟไว้ได้นะครับคอสซ่า ใจเย็นใจเย็น เป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้อีกแล้วนะครับ ทำหน้าไหม ทำหน้านะครับ ออกฟรีคิกของเตอร์บอยเปิดมาโอ้ยเพมงมาเก็บบอลเผาเก็บบอลได้ สวยไหม โอ้โห คนละทางกับแรชฟอร์ดนะครับ เลวิตเก็บบอลมารูเบนเปิดกลับมาให้ ผู้รักษาประตูรูเบน โอ้โหแมนยูตัดบอลได้ ฟิมปง ลากเข้ามา ลากมาเองเปิดให้ซูเล่โอ้โหซูเล่จับยาวไปหน่อยอาคารยี่ เป็นเกมสุดแมนยูตัดบอลมาฟิมปง เปิดโอ้ยมูเซราโอ้โหใกล้แค่นั้นมงออกหลังนะ แมนยูเล่นสั้นๆสกาวินี่ จะให้ฟิมปงโอ้ยฮาลันวิ่งเร็วกว่าครับ ทำได้อาคายิลากเข้ามา เปิด โอ้โหตูรามนะมงเข้ามือคอสซ่า อันตราย ให้สั้นๆมาสกาวินี่ ฟิมปงโอ้ฟิมปงจับยาวอีกแล้ว แย่แล้ว ฉลับนะครับออกหลัง ลูกเตะมุมของแมนซิตี้ อันตรายและอันตราย เบอร์นาโดเก็บบอลได้ เปิดมาโอ้ยยังสกัดออกข้างมาได้นะครับเป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้ แมนยูลูกฟรีคิกเล่นสั้นให้ เวียด มาที่ฟิมปง ล่างมาสุเล่ มูเชล่า เปิดกลับมาโอซิเมม ยังเป็นลูกเตะมุมแมนยูนะครับ เดี๋ยวไปเปิดมา ปัดออกมา ยังแมนยูเข้า มาเก็บบอลเปิดมาสุเล่ บอลออกข้างนะครับเป็นลูกทุ่มแมนยู แมนยูทำเกมต่อเนื่องเวียด เปิดมาให้รัชฟอร์ดมง ไม่มีใครนะครับออกหลังไปเลย เป็นลูกทุ่มของแมนซิตี้นะครับเบรโด คันยี่ ทุราม โอ้ยสกัดออกหลังมาได้นะครับดาวิด เป็นลูกเตะมุมของแมนซิตี้ เบรโดเปิดเตะมุมมา ยังไม่พ้นนะครับอ๋อโรเบนดิอาร์นะครับมงออกหลัง เป็นลูกเตะจากประตูนะครับแมนยู พาโล สกาวินี่ ลากมา สุเล่ มูซิล่า ฟิมปงเปิดสุเล่ โหยล้ำหน้านะครับ กำลังจะบุกอยู่แล้ว นิดเดียวนะ แมนยูลูกฟรีคิกแชมเบอร์เพาเปิดให้เวียดหาช่อง โอ้โหฟิมปง โหเวียดของบอลดีมากนะครับตอนแรกนึกว่าจะยิง แชมเบอร์เพาโอ้โห เล่นลูกสูตรนะครับ เวียดล็อกมา ให้ฟิมปงโอ้โหช่องแค่นั้นนะครับยิงเข้าไป แมนยูนำ 3-1 นะครับ แมนยูนำแล้ว แมนซิตี้ทำเกมขึ้นมา โฟเดน โรเบนดิอาร์ โฟเดน ทุราม ฟิมปงกลับมาได้สุเล่กลับมาที่สกาวินี่ อาคันยี่นะทุ่มมา พิมพ์อ๋อ ฮาลันนะครับมงออกหลัง แมนยูลูกทุ่ม โมเชล่า พาโร มาถึงสกาวินี่ สุเล่โมเชล่าโอ้โหจับบอลยาว แต่ยังได้ลูกทุ่มนะแมนยู ทดเวลาบาดเจ็บ3นาทีนะครึ่งแรก พิมปงมาซูเล่โอ้โหยิงติดนะครับพิมปงยังตัดบอลได้เอ้ยยังเก็บบอลได้ เก็บบอลเพรา ยังได้อยู่เพรา ดาวิดเปิด ยังได้พิมปง ยังอยู่ ซูเล่ เพรา ดาวิดวอลเล่โอ้ย บุกมันมากแมนยู ยังได้อยู่นะลูกทุ่มแมนยู พิมปง ยังได้เปิด โอ้ยสกัดออกมา พิมปงเปิด รัชฟอร์ดไม่ถึง ลูกทุ่มแมนยู ยังไม่จบนะครับ หมดครึ่งแรกแมนยูนำอยู่ 3-1 นะครับ โอเคเราไปกันต่อ ครึ่งหลัง ทางแมนซิตี้นะครับเขี่ยบอลเริ่มเกมบ้าง เวโด ตอนนี้พยายามมาช่องครับแมนซิตี้ อันเชลติน่าจะแก้เกมมา คันยี่ อยู่แต่บอลได้ เปิดยาวขึ้นมานะครับแมนซิตี้ แมนยูก็เก็บบอลมาได้ สกาวินี่ ฟิมปงลากขึ้นมา แบ็กจอมบุกจริงครับมาถึงซูเล่พักอกเปิดมาโอ้โหไม่มีใครโอ้ยเปิดสวยมาก ไปเกมสวนกลับของแมนซิตี้นะครับโฟเดนลากมา เปิด เข้ามือคอสซ่านะครับโหลูกเมื่อกี้เสียดายนะครับ พิมปงเปิดมาไม่มีใครแมนยูลูกทุ่ม เปียส ดาวิดโนลำหน้านะครับ เป็นเกมแมนซิตี้นะครับทำเกมขึ้นมา โอ้ยฮาลัน วอลเล่เต็มๆนะครับเป็น super save ของออซ่า ลูกเตะมุม เดอะบอยเปิดเตะมุมนะครับ ดาวิดมงออกมายังเป็นเกมแมนซิตี้นะครับ โฟเดนลากมาทางซ้าย เปิดกลับมาสกาวนี้กลับบอลมาได้ เก็บบอลเผาเปิดมา เดวิดเก็บบอล แมนยูทำเกมขึ้นมาบ้างนะครับ โมชล่าฟิมปง ลากเข้ามาเปิด รัชฟอร์ดโอ้ย รับไม่ติดมือแต่ยัง รับไว้ได้นะครับ แมนซิตี้ทำเกมขึ้นมา เล่นบอลสั้นๆรูเบนดิอาส โฟเดน เปิด สกาวินีตัดบอลได้โอซิมเฮม ยังเข้าทางซูเล่ โอ้ยโดนสกัดออกข้างลูกทุ่มแมนยู พิมปงทุ่มมา พิมปง โมซิล่ายังได้อยู่ลากมาเอง ดาวิด โอ้ยโดนสกัดออกหลังนะครับลูกเตะมุมแมนยู เบอร์เผาเปิดมา เข้ามือเอเดอร์สันนะครับ ลูกฟรีคิกนะครับคันยี่ เดบอยหาช่องวอลเล่ติด โมซิล่าเก็บบอลได้ สวนกลับโอ้โหจับบอลยาวอ้าว ยังได้แต่ยังเป็นลูกทุ่มของ แมนซิตี้นะครับ คันยี่ อันนี้หาช่องเจาะแมนยูไม่ได้นะครับมาได้แล้วเบโด โอ้โห ล้ำหน้าไหมล้ำหน้าดิจาน โอ้โหมาขนาดนั้นล้ำหน้าอยู่แล้ว โผล่มาเยอะขนาดนั้น นี่เรียบร้อย แต่ก็ไม่เยอะเหมือนกันนะ อันตรายเนี่ย แมนยูทำเกมบุกขึ้นมานะครับซูเล่ลากขึ้นมา เปิดให้มูซิล่าซูเล่ เปิด โอซิเมนไม่ถึง ดาวิดเก็บบอลได้ เปิด ยังไงโอ้ อ่านคันยี่แล้วมงออกหลังลูกจากแมนยู ดาวิดเปิดมา โอซิมเฮม ยังปัดไปได้นะครับ ลูกเต็มโมเมนต์อยู่ โอ้เกมมันดีจริง เก็บบอลเผาเปิด แมนยูยังเก็บบอลได้เปิดกลับมา ซูเล่วิ่งไปเก็บบอล ออกกลับมาถึงเดอะคอต้านะครับ ลูกทุ่มของ แมนซิตี้บ้าง เปิดโดเปิดมา โอ้ฮาลัน ให้เลวิส เปโดโอ้โห เข้ามือคอสตาครับ เวียดกำลังจะหมดแรง เปลี่ยนสองคนนะครับ แบ็กซ้าย แล้วก็เวียด มูเซล่าเหรอ มูเซล่าให้ซูเล่แล้วกัน แล้วก็ยาเมาได้โอกาสแล้วนะครับ มา พิมพ์ปงเปิด โอ้ยแรดฟอร์ดมงข้ามคานนะฮะ มีการเปลี่ยนตัวเล็กน้อยนะครับ แมนยูเริ่มเล่นถ่วงเวลาบ้าง แมนยูตัดบอลได้ คอซ่ามาที่ ฮัลโหล ราม ลากมา แรดฟอร์ด ซูเล่ ยาเมา แรดฟอร์ด โอ้ย ยัง super save นะครับ ไม่งั้นเป็น assist แรกของยาเมาเลยนะครับ โอ้ยาเมาลงมาได้7เลย โอ้ยอด เดี๋ยวเขาเปิดเต็มมุมมา ยาเมาเก็บบอลได้ ยาเมาลากมา โอ้ยจับบอลยาว ยาเมายังมาตัดบอลกลับมาได้ครับ สกาวนี่ เป็นฟรีคิกของแมนซิตี้ครับ เปิดมา อาเก้ กลับมา เจมส์โอ้ย ไม่ใช่เจมส์เผา เดอะบอยนะ โฟเซนลากเข้ามา เปิด โอ้โห เดอะบอยนะครับ เกมไม่ง่ายแล้ว โอ้โห แค่เกมมาดีมาก โอ้ เดอะบอยได้สองครั้งนะครับ ช่องเก่งมาก อันตรายแล้ว นะ เลี้ยงจี้คงไม่ต้องแล้ว แมนยูตัดบอลได้ ฟอสซ่า พิมปง ปงล่างมา กลับมาที่สกาวนี่ เปิด มาที่ราม ลากมา ลากมาเอง แรดฟอร์ด ลากเข้ากลาง เปิดให้พิมปง อย่าเมา อย่าเมายังไง โอ้โห แอสซิสต์แรกครับ ของยาเมา จ่ายให้ซูเล่วอลเล่นะครับ แมนยูนำ 4-2 นะครับ แรชฟอร์ด ให้ฟิมปงให้ยาเมา จะยิงเปิดให้ซูเล่เรียบร้อยนะครับ โอ้น้องเกิดแล้ว ชมนักเตะนะครับ แมนซิตี้ทำเกมขึ้นมา เปิดยาว ยังช่วยกันไว้ได้นะครับ สกัดออกหลังเป็นลูกเตะมุมของแมนซิตี้ โฟเดนเปิดมาก็มือคอซ่า คอซ่าคว้างมาให้พิมปง โอ้ยโดนเดอะบอย ฉกไปได้นะครับ โรดิโก้แมนยูแต่บอลมาโอ้ยจ่ายไม่แม่นนะครับ ฮาลันโอ้ยสกัดวันนี้สกัดออกหลังไปลูกเตะมุมของแมนซิตี้ เดอะบอยเปิดเตะมุมมา โอ้ ให้อูวาเบกาโน่ครับ แทน ราม ไม่รับเล่นไม่ดี เป็น Complete Back Support ก็ได้ Complete Back Support โอเค ไปต่อนะครับ ฟรีคิกของแมนซิตี้เดอะบอยเปิดมา โอ้โห โอ้ยโรดี้โหเล่ โอ้อันตรายละ ผมมาโหโรดี้วอลเล่สวยมากอ่ะ โอ้ งานยาวละ อย่าเมา ลากมา โอ้โห ทำออกไปเองด้วย แล้วเวลาบาดเจ็บ6นาทีนะครับ อยู่ลูกทุ่ม อย่าเมาฟิมปงเปิด ปัดออกมา เกมสวนกลับแมนซิตี้ โอ้แต่บอลมาได้นะครับแมนยู แรชฟอร์ด ลากมา เปิดมาให้ราม เปิดไม่ดีรามโอ้ เปิดยาวขึ้นมานะครับแมนซิตี้ รำหน้านะครับ เอาเว้ย อีก1นาทีแมนยูลูกทุ่ม โอเปกโน ยาเมา ยามาพร้าว สมา โอเซมเพมโอ้ยเปิดยาวไปหน่อยนะครับ เอาละ เปิดยาวขึ้นมา มองมาแมนยูเก็บบอลได้ โอ้โห ในที่สุดแมนยูก็ชนะแมนซิตี้ไปได้นะครับ 4-3 โอ้โห โอ้โหโรดิโก้นี่โหดมากเลยอะ โอ้ย ลุ้นแทบตายนะครับ ใช้ทุกวิธีทาง เอาชนะมาได้นะครับแมนยูขึ้นมาเป็นจ่า